อันนี้ ปัญหาของรุ่นนี้นะครับ ส่วนมากจะเกิดจากการส่งของของพนักงานส่งของนะครับ ทำให้เหล็ก หัวน็อตเบียดกันกางไม่ออก วิธีแก้นะครับ ถ้าสมมุติว่ามันติดด้านล่างอย่างนี้นะครับ ให้ตั้งขาขึ้นข้างบนดูขาขึ้นข้างบน กลับด้านนะครับ เอาขาขึ้นข้างบน แล้วก็ทีนี้เวลากางไม่ออกจะติดตรงนี้นะครับ เข้ามาดูตรงกลางก่อน นะครับ ระหว่างที่มันติดนะครับเดี๋ยวชี้นิ้วให้ดูนะครับ ตรงนี้ สองตัวนี้ต้องแยกออกจากกัน นะครับ เป็นได้ทั้งบนและล่าง ถ้าบนก็ไม่ต้องหงายท้องขึ้นมา ถ้าเป็นข้างล่าง ก็หงายขาขึ้นมาข้างบน แล้วก็ ใช้ไขควงอย่างนี้นะครับ เสียบเข้าไปดันให้มันออกจากกัน หลุดแล้วนะครับ บนทั้งบนและล่างนะครับ หัวน็อตสองตัวนี้เกี่ยวกัน ครับ เกี่ยวกันอยู่แบบนี้นะครับ เกี่ยวกันแบบนี้ เราเอา ไขควง งัดออกจากกัน แค่นี้นะครับ จบแล้วครับ